วัสดีครับ <coughs> วันนี้เราจะพากันมากินสเต็กร้าน Steak Baanchan นะครับ เป็นร้านสเต็กรสเด็ดในย่านบางบอนนะครับผม สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่ติ้งนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Steak Baanchan
ครับ เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
โอ้นี่จริงๆแล้วนะ ถ้านับปีนี้นะคะ2565เนาะปีนี้ก็
ครับใช่
น่าจะเข้าย่างปีที่5แล้วล่ะจ้ะ
ก็เปิดมานานพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เริ่มจะเป็น
คอนเซปต์ที่ เริ่ม
ไม่ใช่เด็กแล้วนะ
ไม่เด็กแล้ว
จะแก่แล้ว
<laughs> คอนเซปต์ในการทำร้านของพี่คืออะไรครับผม
อืม เดิมทีอ่ะจริงๆเราเป็นคน ต้องถามความชอบก่อนเนาะเพราะว่าเป็นคนชอบทานอาหารประเภทแบบเนี้ยคือ
อ๋อ
ในความรู้สึกว่าถ้าเราชอบอะไรเราก็จะทำสิ่งนั้นได้ดีอ่ะ
ครับ
แล้วเรามีความรู้สึกว่าเออณวันหนึ่งอ่ะเราก็อยากมีร้านอาหารที่แบบในสไตล์ที่เราชอบชอบทำชอบทานอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้ เราอ่ะพื้นเพดั้งเดิมก็เป็นคน โคราชนะ ก็คือเกิดที่โคราชแต่ว่ามีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตเนี่ยอยู่ที่ช่วงเรียนเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยก็จะอยู่ที่อำเภอปากช่องเขาใหญ่
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้คุณพ่อเนี่ยก็ เป็นข้าราชการเนี่ยเราก็จะได้สัมผัสไอ้แบบอาหารปิ้งย่างอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ขึ้นเขาใหญ่บ่อย
อ๋อ
เราก็จะชอบธรรมชาติแล้วเราก็ชอบทำสเต็กชอบกินสเต็กอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออณวันหนึ่งเราก็อยากมีร้านสเต็ก
อืม อ๋อ
ก็เลยแบบแต่นั่นก็เป็นความฝันเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่จนเรา
เป็นความฝัน อืมกี่ปีที่แล้วครับความฝันตรงนี้
ก็น่าจะร่วม40 กว่าปีแล้วมั้ง
โอ
ยุคแรกๆเลยอ่ะยุคแรกๆของเขาเรียกอะไรนะไส้กรอกอ่ะ
้ ครับ
ไส้กรอกเข้ามาบ้านเราใหม่ๆอ่ะ เพราะว่าคุณพ่อเขาทำเป็นปศุสัตว์ไง
โอ้นานพอสมควรนะครับ
นานนานแล้วเราก็ได้กินไส้กรอกที่อร่อยมากเราก็โอ้ไม่เคยเห็นเลยอะไรอร่อยขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็
อืม
เนาะพอณวันหนึ่งอันนี้เราก็ชอบธรรมชาติด้วย
ครับ
เราก็คิดว่าเออร้านเนี้ยมันตอบโจทย์เราอ่ะพื้นที่ตรงเนี้ย
ครับ
ก็ชอบโล่งๆลมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาเจอสถานที่ตั้งร้านตรงนี้ได้ยังไงครับพี่
คือเรามารับทำงานมาหาลูกค้าแถวนี้แล้วเราก็ชอบที่ดินแบบนี้จริงๆตอนแรกมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะถนนก็ยังไม่ได้ลาดยางเนาะ
อืม อ่าใช่แถวนี้มันย่านบางบอนเนาะ
อ่า ทีนี้ เออมันก็เป็นป่าๆอย่างเงี้ยเราก็เออชอบแบบเนี้ยแล้วก็มาคุยกับเจ้าของ ของที่ เขาก็เล่าคอนเซ็ปต์ให้เขาฟังเขาก็โอเคเขาบอกเฮ้ยจะขายได้เหรอสเต็กที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่รู้ว่าคนที่เนี่ยเขาจะทานกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม ครับ
แต่เราก็บอกว่ามันก็ต้องพิสูจน์เนาะ
ใช่
เราก็บอกเรามีรูปแบบร้านมีแนว แล้วก็สไตล์สเต็กของเราเนี่ยก็คือ
อืม
homemade
ครับ
คือจริงๆร้านเนี่ยเปิดแค่3 วันนะคะคือเปิดแบบหนักหน่วงเนี่ยก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม ครับ
แล้วที่เหลือเนี่ยลูกค้ามักจะถามว่าแล้วจันทร์อังคารพุธเนี่ยไปทำอะไร
อืม
เราก็บอกโอ้พี่จะให้หนูเล่าไหม วันจันทร์หนูพัก1 วันพักล่าง
ครับ
วันอังคารหนูช้อปปิ้งซื้อของเตรียมของทำน้ำซอสเนื่องจากว่าน้ำเกวี่เนื้อหมูเนี่ยเราทำเอง
ใช่
มันบดเราก็ตีเองไปซื้อมันหมูเราก็ต้องเลือกเองฉะนั้นหมูแต่ละที่เราเอามาใช้เนี่ยมันจะสดทุกอาทิตย์
ครับ อืม ครับ
ค่ะ นี่แหละ คอนเซ็ปต์ แล้วมันก็ไปได้
มิน่า มิน่าทำไมร้านนี้รสชาติดีกว่าทุกๆร้านที่เคยกินมานะครับ เพราะว่าแหมเจ้าของร้านนี้ใส่ใจในการทำวัตถุดิบเอ่งทุกอย่างเลยนะครับ
ใช แล้วแพงไหมอ่ะราคาแพงไหม
เออราคาผมว่าไม่แพงนะเป็นราคาที่เหมาะสมดีนะครับกับคุณภาพที่ได้รับนะครับรสชาติต่างๆก็ดีอะนะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับกับบรรยากาศแบบนี้ฮะสบายๆริมสวนนะครับ
ใช่ใช่แล้วก็เป็นกันเองด้วยเนาะเพราะว่าแรกๆก็ไม่มีน้องมาช่วยก็ลูกค้าก็ตักน้ำแข็งกันเอง
อืม ใช่ ครับ
จ้ะนี่โทรศัพท์เข้าแล้วแป๊บนึงจ้ะ
โอ้โฮมีลูกค้าออร์เดอร์ออนไลน์นะครับ โอเค อะไรที่เป็นเมนูเด่นประจำร้านครับที่ลูกค้ามาแล้วชอบสั่งกันมากที่สุดเลยครับ
ที่มาแล้วสั่งกันมากที่สุดน่าจะเป็นสเต็กเนื้อนะคะแล้วก็
อืม
สเต็กหมู
ครับ
สเต็กหมูของเราก็จะมีเป็นสันนอก
ครับ
แล้วก็มีเป็นตัวที่เป็น pork chop เนาะที่ติดกระดูก
อืม ครับ
สเต็กเนื้อนี่จะเป็นเนื้อที่เรานำเข้าด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็นโคขุนที่เราใช้ ในบ้านเราด้วยนะคะเป็นโคขุนที่มีเป็นไทยเฟนเป็นวากิวอะไรประเภทนี้แล้วก็เพียงแต่ว่าเนื้อที่เรามาเอามาใช้เนี่ยมันเป็นเนื้อที่ผ่านกระบวนการไดเอทมาแล้ว
ครับ
ชิลมาแล้วมันก็จะนุ่มนะคะแล้วเราก็ น้ำเกวี่ของเราเนี่ยทำเองแล้วเราก็เป็น flavor ให้เราไม่ได้คิดค่าเกวี่ต่างหาก
ครับ
ค่ะฉะนั้นลูกค้าก็คิดว่าได้ทานเนื้อที่แบบคุณภาพเนาะแล้วก็คิว
ครับ ใช่ครับ
คือสั่งปุ๊บแล้วก็สั่งความสุขได้ด้วยเพราะลูกค้าจะได้เห็นเนื้อก่อน
อา อา
นะ
ครับ
แล้วก็ ราคาทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันก็รวมอยู่ในตัวเนื้อไม่ได้คิดเพิ่มต่างหาก
ครับ
ลูกค้าก็จะมีขาประจำเยอะที่ชอบเนื้อร้านเราอะนะ
ครับ
แล้วก็ มันบด
อืม
จริงๆมันบดเนี่ยจะให้ไปในเซตสเต็กแต่บางทีลูกค้าก็จะขอซื้อ
ครับ
เราก็จะให้บ้างไม่ให้บ้างเพราะบางทีแบบเยอะเราก็ทำไม่ทันเหมือนกันเพราะเราตีเราทำสดนะจ๊ะ
อะฮะ ครับ
แล้วก็น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะยำหมูย่าง
อา อา
ที่นี่จะใช้ ยำสด
ครับ
คือสั่งทีก็ยำทีละจาน
อืม
ใช้มะนาวจริงมะนาวแท้ค่ะ
ครับ วัตถุดิบ แท้ๆแน่นอนครับ
ใช่ ใช่ ฝีมือแม่ครัวเลยอะ
ครับเท่าที่ผมได้ลองชิมร้านพี่ดูนะครับผมว่าสลัดก็เป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่เด็ดมากนะครับไม่เหมือนใครเลยนะครับ
อ่าใช่ใช่ ใช่สลัดนี่ก็ขายดีเนาะ
เป็น ใช่เป็นสลัดผลไม้ที่รสชาติดีมากเลยนะครับไม่
ลูกค้าสั่ง เอาผลไม้บ้านเราเนี่ยแหละ
อืมไม่ค่อยได้เจอจากที่อื่นเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก
สนนราคาเริ่มต้นจานละเท่าไหร่ครับพี่
เออหมายถึงว่า
ถ้าเป็นสเต็กเนื้อวากิวครับ
สเต็กเนื้อวากิวเนี่ยก็เริ่มแบบเป็น starter เนี่ยก็จะเริ่มอยู่ที่400กว่า
ครับ
400 500 600
ครับ
จนไปถึงหลักพัน
อือฮึ
แล้วแต่ลูกค้าว่าจะชอบแบบไหน
อืมครับ
คือ ราคานี้มันก็ขึ้นอยู่กับ
อา
ส่วนของเนื้อแล้วก็น้ำหนักด้วยจ้ะ
อะฮะโอเคอันนี้เป็น
แต่เราก็จะขายอยู่ไม่อยากให้ลูกค้าต้องจ่ายเงินเยอะมากเราก็จะอยู่ที่ประมาณ400กว่า500 600อะไรประมาณนี้
ครับ ก็เป็นราคาที่ไม่แพงสำหรับ
ใช่ใช
เนื้อวากิว
่
Dry Age นะครับเพราะว่าการ Dry Age เนี่ยมันต้องเสียน้ำหนักไป
ถูกใช่
ในขบวนการด้วยนะครับ
ใช่
น้ำหนักจะหายไปค่อนข้างเยอะพอสมค่วรเลยนะครับ
ใช จ้ะ
อืมโอเคครับผมขอบคุณพี่มากนะครับที่มาได้คุยกันนะครับ
ค่ะเช่นกันจ้ายินดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ พี่แดง